สิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ มันคือรถที่ไร้ทิศทาง ผมจะให้ King of the Day แบ่งผู้เล่นออกเป็น 2 กลุ่ม สู้กันในแต่ละกลุ่ม แชมป์ประจำกลุ่มได้ 1 เหรียญ Champ of the Champ ได้อีก 1 เหรียญ และมีกติกาพิเศษครับ คนที่แตกเป็นคนแรกของแต่ละกลุ่ม ตัด 1 เหรียญครับ
เฮ้ย
แรงมาก
ไอ้หมอ
ถ้าพร้อมแล้วนับ 5 4 3 2 1 เชิญครับ
ไอ้เหลืองเหลือง
ไอ้แดงไอ้แดงยิงไอ้แดงไปยิง ไอ้แดงไอ้แดง
หรือว่ามันจะไม่มันยังไม่น่าได้ปะอุ้ยอุ้ยไอ้เหลืองเปลี่ยนทางแล้วไอ้เหลืองเปลี่ยนทางไอ้เหลืองไอ้แดงตายแน่ไอ้แดงตายแน่ เอา
พี่ลุกนะครับผมพี่ลุกเป็นคนที่โดนลด1เหรียญนะครับ
โอ้ no
เอ้ยอย่าเพิ่ง
มาโอ้
ได้แล้วสองขั้นสุดท้ายแล้วฮะ
แค่นี้ได้ด้วยเหรอ
ใช่ไอ้เหลืองอ่อนมากเลยอ่ะ
เอายังครับเอายัง 3 2 1 ไป ไป ไอ้ลูกผมปอมันไม่แตกมันโดนหลายรอบแล้วอะ
หยิบรถขึ้นมาก่อนนะครับ เปลี่ยนลูกโป่งให้ปอนหน่อยครับ ลูกโป่งอยู่หลังพวกคุณเลือกลูกเต่งๆมาเปลี่ยนได้เลยครับ
คุณจะบอก3 2 1
ไป เฮ้ย หรือว่าหนามพี่มิกไม่คม
ไม่รู้
เฮ้ยปอนชนะ
เป็นไง
ปอนชนะครับ
5 4 3 2 1ปล่อยครับ
เฮ้ย
เพียวดังออก
เพียวตังออก
เริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่อันนี้เป็นอุบัติเหตุครับ
โดนอะไรอ่ะ
แต่แต่แต่
แต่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 
พร้อมนะครับนับ 5 4 3 2 1 ไป
โต้ตึงตึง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 
เฮ้ยเจ๊
แต่
เฮ้ยเจ๊
โต้ตึงตึงโต้ตึงตึงโต้ตึงตึง อะไรกันนี่ลอยลำนี่ลอยลำ
พึ่งชอบสีแดง
อ้าวแตกเองออก
ไม่มันไม่โดนอยู่ๆมันก็แตกมันไม่โดนอะไรอ่ะ
เอาเหรอ
อะไรเนี่ยมันอยู่เฉยๆของมัน
พึ่งหนีไปก่อนแกไปตั้งลำก่อนพึ่งแกค่อยๆมานี่
พี่เต้เทนหน่อยพี่เต้เทนหน่อย
เอาเลยพึ่งสู้มันลูก
โอ้ my god
เดี๋ยวสั่งชนะ
พึ่งชอบสีแดง
เฮ้ย
สีแดง
มันหนาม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 
แดงสล็อตคืออะไร
แลนสล็อตไง
3 2 1
แลนสล็อตเอ้ยไม่แน่ใจแลนสล็อตในเมอร์ลินปะ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะโอ้เดือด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 
โอ้ย เฮ้ยเดือดเดือด
แดงสล็อต
แดงสล็อต
และข้าวตังคือ champ of the champ ได้อีก1เหรียญครับ
เขาตังเทพ
โอ้